เหยียบแบบจับอืมอืม ติ้วติ้วติ้วเห็นกูเคยเล่นน้ำไหมนิ้วนิ้วนิ้ว อืมเล่นอร่อยอืมน้ำมันอร่อยดีว่ะ เฮ้ย น้ำเพี้ยมันเข้าหูกูเฮ้ย มานี่มานี่มาเล่นน้ำกับกูมามานี่ไม่ไม่กูไม่เอาอ๋ออ๋อเฮ้ยกูด้วยช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยกูด้วย เออ ยิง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  เล่นน้ำเขาสนุกเลย นี่ โชคดีกูกูไม่มีขนดก เฮ้ยเฮ้ยมีน้ำเอาวะเฮ้ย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 กูขึ้นไม่ได้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยลื่นลื่นลื่นเฮ้ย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 ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วย ชีวิตนี่แสนจะสบายจังอืม เออมานี่ฉันจะพานายไปว่ายน้ำหน่อยนะ เอาละเตรียมพร้อมนะ โดดเลยมานี่เลยมึง ดิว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 มองอะพ่อไอ้เป็ดบ้า ไม่เคยเห็นแมวว่ายน้ำไงอะหึ ดิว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  ดิวเออเออเออเย่ เฮ้มันแย่คนกู กูว่ายน้ำได้แล้ว เฮ้ยมานี่มานี่กูจะกินนม เฮ้ยนมเหี้ยน้ำเว้ยเฮ้ยมันนี่ เอามาเอามาน้ำกู เฮ้ยเอามานี่ อืมอะไรแฮะเอาเอามานี่อืม อืม อะไร ทำไมชีวิตเราถึงน่ารันทดอย่างนี้นะ พ่อ ด่าพ่อกู จำไว้นะฝากไว้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย คันนี้เว้ยเฮ้ยเฮ้ยปุ่มเปิดน้ำไหนวะเฮ้ยนี่ปุ่มเปิดน้ำไม่แน่เลยนี่ปุ่มอะไรวะเนี่ย ฮ่าเย่ ชีวิตของเรานี่มันสบายแล้วอย่างนี้นะ อยู่กับเจ้าเป็ดน้อยน่ารักเนี่ย อืม มึงก็ถ่ายกูจังเนาะ มึงแค่จะนอนอยู่ในอ่างไม่ได้ไง อ่าเย่ โอ้ อืมอืมน้ำหวานดีดีกว่า อืมอืมอร่อย อืมอืมอืม เฮ้ยใครมาวะ พ่อเหงอ เฮ้ยเฮ้ยเอาโกไปเอาโกไปกูไม่อยากเล่นน้ำเอาโกไป เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยปลากูปลากูเฮ้ยเฮ้ยมันกูของกูของกูเฮ้ยเฮ้ยโอ้ยกูได้แล้วเฮ้ยกูกูของของกูกูปลาปลากูกูกูของกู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 ปลาของกู